สวัสดีครับ วันนี้เรามี ฟอร์ด แคปเปิดได้อีกคันหนึ่งเข้ามาแล้วนะครับ เป็น ฟอร์ด เครื่องยนต์ common rail นะครับ ปี สองพันสิบ นะครับ รถปี สองพันสิบ นะครับ เป็นเครื่อง common rail แล้วนะครับ เครื่องยนต์ดีมากเลยนะครับ จอดไม่หยุดไม่เยิ้มนะครับ อ่า ไม่มีเยิ้มไม่มีเยิ้มนะครับ หัวแคสซีเดิมๆ รถไม่เคยชนนะครับ ไม่เคยชนมาแน่นอน เป็นฟอร์ดโฉมใหม่แล้วนะครับ ฟอร์ดโฉมใหม่แล้ว สีเดิมๆโรงงานเลยนะครับ สีไม่เคยทำ รถไม่เคยทำสีมาก่อนเลยนะครับ แป้งๆเลย เนี่ย ทะเบียนศรีสะเกษนะครับ มี หูลากให้เรียบร้อย เอาหมอไปลากรถไถ ที ดี ซี ไอ เป็นเครื่องยนต์ common rail ของ Ford นะครับ ดูราทอล์ก แคปเปิดได้นะครับ แคปเปิดได้ แคปเปิดได้ เป็นรถแคปเปิดได้ที่ราคาถูก แต่คุณภาพดี นะครับ รถแคปเปิดได้ราคาถูกแต่คุณภาพดีนะครับ ไม่ ไม่แค่แสนเจ็ดหมื่นโล นะครับ เนี่ย ไม่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นโล แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็น เครื่องยนต์ติดง่ายนะครับ ติดง่าย ไฟไม่โชว์ แอร์เย็นมาก วิทยุใช้ไม่ได้นะครับ อ่า แอร์เย็น อ่าวิทยุใช้ได้ วิทยุใช้ได้ตัวนี้ อ่าวิทยุใช้ได้นะครับ ไฟต่างๆแสดงครบ เบรกมือทำงานอยู่นะครับ เบรกมือกระจกไฟฟ้า กระจกไฟฟ้านะครับลงลงปื๊ดๆเลย เนี่ยกระจกไฟฟ้านะครับ ฟอร์ดแคปเปิดได้ คลัตช์ไม่ดังนะครับ คลัตช์ไม่ดัง ไฟเลี้ยวหูแล้วนะครับ เครื่องดีครับ ไม่ไอแน่นอน เครื่องดี น้ำไม่ดันแน่นอนนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ น้ำไม่ดัน เครื่องยนต์เงียบ ไฟหน้าไฟท้าย อ่าไฟนี้ขาดเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับหลอดขาด หลอดขาดเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ ไฟเลี้ยวหูแล้ว ระบบไฟใช้ได้ครับ รถเดิมๆไม่เคยชนไม่เคยทำสี เนี่ยเดิมๆเลยนะครับ อืม ตอนกระบะยังสวย รถเดิม เนี่ยเดิมเลยครับ คุ้มมากครับรถแคปเปิดได้ราคาถูก แคปเปิดได้ราคาถูกก็มียี่ห้อนี้แหละ ใครหารถแคปเปิดได้ก็ไม่ผิดหวังครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน